สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับ The New GLC สามร้อยห้าสิบ e AMG Dynamic นะครับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปรับชมกันว่าในรุ่นใหม่นี้นะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างสเปคออปชันเป็นอย่างไรบ้าง ภูมิใจนำเสนอเป็นอย่างยิ่งครับ
Yeah, yeah. Switching lanes and switching time zones. Huh. To the top, I gotta climb goals. Huh. When I get there, I'ma shine though. You know, you know, you know I'm playing to win. You know the game we in. You know my name is him. You know my name is him. I want you right on my side. I ain't gonna say it again. It's only one of me. It's about a billion of them. It was a minute ago you tried.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Mercedes-Benz by PAPZIZA นะครับช่องอารมณ์ดีที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ Mercedes-Benz Mercedes AMG และน้องใหม่ Mercedes อี คิว นะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปรับชมกับ The New GLC นะครับเป็น GLC รุ่นใหม่นะครับที่ปรับปรุงรูปโฉมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเป็น model change นั่นเอง นั่นก็คือ GLC สามร้อยห้าสิบ e AMG Dynamic เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ GLC สามร้อยห้าสิบ e 4MATIC AMG Dynamic นะครับ คันนี้เป็นรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ matic นั่นเอง คลิปนี้ผมจะพาไปชมรอบๆคันนะครับว่ามีอะไรบ้าง สเปคอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง แล้วก็มีอะไรที่มันว้าวบ้างเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้ได้รับชมกันแน่นอนนะครับ เรามาเริ่มจากการดีไซน์เลยนะครับสำหรับ The New GLC เนี่ยเปลี่ยนรูปโฉมใหม่ ภาพลักษณ์ใหม่ทั้งคันเลยนะครับ เริ่มจากการดีไซน์ฝากระโปรงก็จะเป็น Power Dome นะครับ หมา <laughs> โอเค The New GLC นะครับเป็นฝากระโปรงแบบ Power Dome นะครับก็คือช่วยให้เห็นถึงขุมพละกำลังนะครับที่อยู่ใต้ฝากระโปรงเนี่ยนะครับว่าแรงมากแค่ไหน เดี๋ยวเราค่อยไปบอกถึงในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วกันนะครับ ด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่ของ Mercedes-Benz นะครับเป็นกระจังหน้า Star Pattern Radiator Grille นะครับก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์ดวงดาวนะครับสามเหลี่ยมระยิบระยับแวบวับแวมวัมสวยมากเลยนะครับโลโก้เบนซ์นะครับโลโก้ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่ตรงนี้มีฝังเซ็นเซอร์นะครับในการทำงานของตัวระบบ Distronic ด้วยนะครับ Distronic ก็คือการกะระยะห่างอัตโนมัตินั่นเองนะครับมีกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับใช้ในการถอยแล้วรวมไปถึงในโหมดออฟโรดด้วยเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับไฟหน้าทีเด็ดนะครับไฟหน้าจะเป็นไฟหน้ารุ่นท็อปสุดในปัจจุบันของ Mercedes-Benz เลยนะครับนั่นก็คือไฟหน้าจะเป็น digital light นะครับมีความละเอียดสูงถึง หนึ่งจุดสาม ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบปรับเปลี่ยนไฟสูงอัตโนมัติด้วยนะครับตรงนี้ให้แสงสว่างที่มากนะครับแต่ว่าเป็นแสงสว่างที่สบายตานะครับด้านหน้านะครับจะมาพร้อมกับชุดแต่ง AMG Body Styling นะครับสังเกตว่ากันชนหน้านะครับมี Diffuser ตรงนี้ด้วยนะครับก็คือช่วยในการ รีดลมนะครับตามหลักสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานนั่นเองนะครับในรุ่นใหม่นี้นะครับค่าแรงสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจะมีค่าลดลงด้วยเนาะในรุ่นเดิมโฉมเดิมนะครับโฉมเดิมฉายไปหน่อยครับ โฉมเดิมค่าสัมประสิทธิ์จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ซี ดี นะครับในรุ่นใหม่เนี่ยปรับลดลงถึง ศูนย์จุดสอง นะครับนั่นก็คือจะเป็นค่าแรงสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานที่เพียง ศูนย์จุดสองเก้า ซี ดี นั่นเองเพราะฉะนั้นรถคันนี้นอกจาก สวยงามด้วยนะครับก็ยังมีการออกแบบให้ลู่ลมนะครับช่วยในการประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์นะครับพระเอกของตัวนี้ ไม่หนักครับเพราะว่า มีโช้คอัพช่วยผ่อนแรงนะครับผมทำท่าไปอย่างนั้นแหละคือด้วยด้วยความที่แข็งแรงนะครับ สำหรับ The New GLC คันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบสี่สูบแถวเรียงนะครับพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดจะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ แต่ตัวนี้เป็นรถ Plug-in Hybrid นะครับเพราะฉะนั้นจะมีมอเตอร์ไฟฟ้านะครับแบตเตอรี่ไฮบริดร่วมทำงานด้วยนะครับเมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับจะให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง สามร้อยสิบสาม แรงม้านะครับขณะที่แรงบิดนะครับจะให้กำลังแรงบิดสูงสุดที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับเพราะฉะนั้น แรงบิดระดับนี้โอ้โหน้องๆซุปเปอร์คาร์เลยนะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ไนน์ G-Tronic เก้า Speed นะครับก็คือช่วยส่งกำลังได้ต่อเนื่องนะครับอัตราเร่งต่อเนื่องถ้าใครที่เคยลองสัมผัสหรือว่าลองขับเกียร์ตัวนี้นะครับจะทราบเลยว่าเวลาขับไปเนี่ยจะไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนเกียร์เลยรถยนต์คันนี้นะครับเป็นรถยนต์ โฟร์ แมติก นะครับก็คือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับโดยมีการถ่ายกำลังที่ล้อหน้านะครับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับไปที่ล้อหลัง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือช่วยในการเกาะถนนแล้วก็ ออฟโรดด้วยนะผมจริงๆรุ่นเนี้ยต่างประเทศเขาเอาไปลุยนะเมืองไทยผมไม่แน่ใจว่าจะมีใครกล้าไปลุยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับทีนี้เรามาพูดถึงระบบไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ generation ที่สี่นะครับมาที่ความจุ สามสิบเอ็ดจุดสอง กิโลวัตต์นะครับเพราะฉะนั้นความจุระดับนี้นะครับทำให้รถยนต์คันนี้นะครับสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าสูงสุดได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ คิดว่าวิ่งจริงคงไม่ถึงนะแต่ว่าขั้นต่ำผมว่ามีร้อยกิโลเมตรแน่นอนนะครับร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรนะครับการใช้งานต่างๆด้วยนะครับแต่ว่าหลักๆยังไงผมมั่นใจว่าถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรแน่นอน ก็กล้าพูดได้เลยครับว่าเป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid นะครับรถยนต์สองระบบนะครับที่สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าได้ไกลที่สุดในประเทศอันนี้บอกได้เลยนะครับส่วนการชาร์จไฟฟ้านะครับสามารถรองรับการชาร์จแบบ เอ ซี ได้สูงสุดที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่อ่ะ ห้าชั่วโมงได้ไหม สี่ สี่ถึงห้าชั่วโมง ราวๆนี้นะครับส่วนการรองรับแบบ ดี ซี ชาร์จนะครับรองรับได้สูงสุดถึงหกสิบกิโลวัตต์ครับเพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาแค่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองเสียบชาร์จสบายๆนั่นเองนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลย ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงมิติรถนะครับความกว้างสูงยาวของรถยนต์คันนี้นิดหนึ่งนะครับความกว้างของรถคันนี้นะครับจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบหก มิลลิเมตรนะครับหรือว่า สอง เมตรนิดๆนั่นเองนะครับความกว้างก็คือจากจุดสูงสุดเลยนะเอ้ยจากจุดหูช้างจนถึงอีกข้างนึงเลยส่วนความยาวนะครับทั้งคันนะครับจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบหก มิลลิเมตรหรือว่า สี่เมตรเจ็ด ก็เกือบ ห้า เมตรนะครับอันนี้ที่ต้องพูดนะครับเพราะว่าเผื่อลูกค้าท่านใดที่ต้องการนำรถเข้าไปจอดที่บ้านเนี่ยจะได้ทราบนะครับ สี่เจ็ดสองหก ความยาวเนาะส่วนความสูงนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด มิลลิเมตร เมตรหกสิบก็เตี้ยกว่าผมนิดนึง <laughs> นิดเดียวนะครับอันนี้คือวัดจากพื้นนะครับพื้นจนถึงตัว นี้เลยราวหลังคาเลยนั่นเองนะครับเรามาดู ด้านข้าง นะ มาใกล้ๆหน่อยครับอ่ามาพร้อมกับล้อแม็กนะครับลาย เอ เอ็ม จี แบบ มันจะเป็นก้านคู่ไหมเนี่ยเป็นลาย เอ เอ็ม จี แหละครับนะมาพร้อมกับขนาดเท่าไหร่ ยี่สิบ นิ้ว ยางคู่หน้ากับคู่หลังไม่เท่ากันเนาะคู่หน้าเนี่ยจะมาพร้อมกับยางขนาด สองห้าห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับเป็นยางเรเดียนนะครับมาพร้อมกับชุดปะ Tire Fit นั่นเองนั่นไม่ต้องกลัวนะครับหรือว่าใช้ไม่เป็นก็กด Mercedes Me Connect อะปึ้งบนหลังคาเนี่ยเขามีบริการนะครับส่วนคู่หลังนะครับจะมาพร้อมกับยางคู่หลังอยู่ทางนู้นนะฮะ มาพร้อมกับยางขนาด สองแปดห้า สี่ศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นั่นเองก็คือมีความกว้าง มีความกว้างของ ตัวหน้ายางครับที่กว้างกว่านะครับทำให้การเกาะถนนนะครับแล้วก็การสมรรถนะในการขับขี่นะครับมีมากยิ่งขึ้นนั่นเองมันจะสไตล์รถสปอร์ตเนี่ยสังเกตว่ามันจะ ยื่นๆออกมานิดหนึ่งนะสวยมาก มี เขาเรียกอะไรอะบันไดอันนี้รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึงสามตันนะครับบ้าไปแล้วไม่จริง ไม่มีข้อมูลเดี๋ยวยังมีมีข้อมูลเดี๋ยวแทรกให้แล้วกันนะครับ เราไปดูตรงนี้ <coughs> เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปครับ อ่าด้านนี้ก็จะเป็นรองรับน้ำมันนะครับเป็นน้ำมันเบนซินอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินก็เติม อี เก้าห้า เนาะ อี เก้าห้า อะไรล่ะ โซฮอล์เก้าห้า นั่นเองหรือว่าพรีเมียมเลยก็ได้นะครับ ลองมานั่งข้างหลังกันดูไหม <coughs> อ่า ชึบ ข้างหลังเนี่ย ผมว่านั่งดีขึ้นเบาะนุ่มขึ้นอ่ะ เบาะเป็นอาร์ติโก้เนาะ แต่มีความรู้สึกว่าผิวสัมผัสมันดีขึ้นนะครับแล้วก็องศาในการนั่งก็ เสียงใครอะ องศาในการนั่งก็ เหมือนเดิมมั้ง แต่ว่าสัมผัสเบาะมันดูดีขึ้นนะครับมันนิ่มขึ้นแล้วก็ดูพรีเมียมขึ้น ตรงช่วงศีรษะ headroom นี่ไม่ต้องพูดถึงครับกว้างมากเพราะว่านี่ขนาดผมสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะแต่ว่าแบบ ใครก็รู้ว่าไม่ใช่ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ก็ยังเหลือเยอะนั่งสบาย ช่วง legroom เหลือๆเลยครับ ที่มันให้ความรู้สึกเหลือด้วยเนี่ย เนื่องจากว่าตรงเบาะคู่หน้าครับ เขาจะดีไซน์เป็นเว้าๆด้วยนะ มันก็เลยจะรู้สึกโปร่งโล่งสบายนั่นเองนะครับ ด้านหลังก็จะมีแอร์หลังเนาะ แอร์หลังระบบแอร์จะเป็นระบบแบบ Thermotronic สองโซนนะครับ แยกอิสระซ้ายขวานะครับ แล้วก็มาพร้อมกับช่อง ยู เอส บี ซี นะครับ ชาร์จ สอง ช่องนะครับ มีไฟเรืองแสงตรงนี้ด้วย ผมชอบนะ มีมีมีจับด้วย อันนี้ อันนี้ผมก็ชอบ อันนี้คือจุดขายไหม เออ คือมันแบบ รถมันแรงแล้วมันก็จะ อ่า อย่างนี้เนาะ ตรงกลางนะครับ ก็จะมีที่วางแขนนะ พร้อม อ่า ที่วางแก้วนะครับ เป็นไง ดีเหมือนเดิม ขอนั่งตรงกลางได้ไหมครับ เออ ถ้ารูปร่างไม่สูงมากนะ ถ้าเป็นคนสุภาพสตรีที่รูปร่างไม่ใหญ่มาก หรือว่าอย่างผมเนี่ย รูปร่างไม่ใหญ่มากก็นั่งได้นะ แต่ว่าแน่นอนแหละ ของเบนซ์มันก็จะมีตัวเพลาขับตรงเนี้ย ที่ผมรู้สึกว่ามันใหญ่ๆหน่อย แต่ก็นั่งได้ดีขึ้น หลังไม่ไม่ชันเท่าเดิมเนาะ เบาะสวยอะ มีหลังคา panoramic ด้วยอ่าลืมไปได้ไง เป็น panoramic sunroof นะครับ ขนาดใหญ่มากนะ นี่ถ้าเปิดไปอ่ะ เออ ผมว่ามันดูโล่งขึ้นนะ สังเกตว่ามันจะเข้มๆเห็นไหมฮะ มันไม่ได้ติดฟิล์มนะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบกระจก เขาเรียกว่าตัวกระจก privacy glass นะครับ ก็คือหนากว่ากระจกปกติ แล้วก็มีการย้อมสีมาด้วยนะครับ ทำให้ลดลดแสงได้ ใครที่บอกว่าจะร้อนเนี่ย ถามว่าร้อนไหม ก็ร้อนกว่าหลังคาทึบแหละครับ แต่ว่ามันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นหรอก บางทีคุณอาจจะรู้สึกไปเองก็ได้ อ๋อเมื่อยเหรอ จบจบจบ มาดูด้านท้ายนะครับ ก็ออกแบบดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ชุดโคมไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ มีสัญลักษณ์เพจ จี แอล ซี สามห้าศูนย์ อี นะครับ มาพร้อมกับสปอยเลอร์เลยนะ สปอยเลอร์ด้านบนพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แน่นอนชุดแต่งด้านล่างก็จะเป็นแบบชุดแต่ง AMG Body Styling เช่นเดียวกันนะครับ ที่สำคัญมาพร้อมกับระบบ Hand Free Access เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูครับ เป็นไง ผมมีความรู้สึกว่าการเปิดหรือปลดล็อกของระบบนี้นะครับ นิ่มนวลขึ้นนะ มันแบบคลิกก่อนแล้วค่อยๆเปิด ไม่เหมือนกับตัวเดิมที่แบบเฮ้ยขึ้นมาอย่างเงี้ยเฮ้ยขึ้นมาอย่างเงี้ยอ่าแต่ตัวนี้จะนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น ปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่าเป็นไงเพียงสอดเท้าเข้าไปครับ บริเวณตำแหน่งประมาณโลโก้ดาวนั่นเอง ไปดูด้านท้ายกันนิดนึงครับว่ามีอะไรกันบ้าง นะครับ ด้านท้ายก็ ตัวนี้เลย จะมีความจุนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ลิตรนะ แต่ว่าถ้าเราพับเบาะลงไป เวลาก่อนพับดูด้วยนะครับว่ามีใครนั่งหรือเปล่านะ ไม่งั้นคว่ำนะ พอเปิดออกไปเนี่ยครับก็จะเพิ่มความจุได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ลิตรนะครับ คิดว่ายังไงเดียน้ำน้ำน้ำขวดลิตรอะนะ พันกว่าขวดอะอ่า นะครับ แน่นอนว่าตัวรถมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ตัวนี้มีกระเป๋าใส่ด้วยนะ คุ้มอ่ะ เออ มีอะไรอีก มีตัวนี้นะครับ เป็นผมคิดว่าเป็นชุดป่ายางฉุกเฉิน ใช่เลย Tire Fit นะครับ อย่างที่บอกว่าใช้ไม่เป็นก็กดเลยครับ Mercedes Me Connect นะครับ เอส โอ เอส ฉุกเฉินช่วยได้นะครับ อ่า ตรงนี้มีที่เก็บของ ลองเข้ามาดูใกล้ๆครับ เรามีที่เก็บของใต้นี้ด้วยขนาด ขนาด <laughs> ขนาดเล็กมาก ก็เท่าที่ดูนะครับ ผมคิดว่าน่าจะ ใส่อะไรวะ อ๋อ ไม้เบสบอลเหรอ ก็ก็อ่าก็เอาเป็น <laughs> เป็นว่าใครอยากใส่อะไรก็ใส่ครับ เพราะว่าเออมีอยู่แค่นี้นะ คือเนื่องจากว่าสังเกตว่ามันจะเป็น slope นิดนึงนะครับ เนื่องจากตัวแบตเตอรี่ของคันนี้มีขนาดความจุที่เยอะ แบตเตอรี่จะค่อนข้างก้อนใหญ่นะครับ แล้วก็ตรงนี้มาพร้อมกับ ยางยืดออกกำลังกาย ยางยืดออกกำลังกาย อ๋อใช่ เป็นตัวรัดขวดรัดของอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้เนาะ อ๋อมาดูใกล้ๆก่อนครับ มาดูใกล้ๆก่อน นี่ ผมว่าตัวนี้ไม่เหมือนเดิมนะ ตัวนี้มีไฟส่องสว่างอ่าเวลาจอดรถในที่มืดนะครับ นี่ขนาดแบบอยู่ในโชว์รูมที่ไฟเพียงพอนะ ผมว่าไอ้นี่ยังแสบตานะ แสบตาแสบตา ไฟมันสว่างจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ดีขึ้นนะ เวลาแบบไปออฟโรดไปเดินป่าอะไรเงี้ย ผมว่าไฟตรงนี้ช่วยได้เลย เป็นไฟ แอล อี ดี สองหลอดสว่างๆมาก เดี๋ยวไปดูในห้องโดยสารแบบสั้นๆกันพอนะครับ ครับรถยนต์คันนี้นะครับเป็นสีดำเพราะฉะนั้นมันจะมีออปชันให้เลือกภายในเป็นสีแดงดำแดงเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับเริ่มจากแผงประตูนะครับก็จะเป็นแผงแบบประตูสีน้ำตาลกระดาษลังนะฮะก็ <laughs> อ่าเราเซฟมานี่เป็นอย่างนี้เดี๋ยวค่อยไปดูข้างในแล้วกันนะครับอันนี้แปะไว้ก่อน นะไม่เป็นไร ตามเข้ามาเลยครับ โอเค ผมชอบเบาะมากมากกว่ารุ่นเดิมนะมันให้สัมผัสคือเป็นอาร์ติโก้ก็จริงเหมือนเดิมอะแต่ว่าสัมผัสมันดีป่ะดีมากขึ้นอะเออเบาะจะค่อนข้างเป็นทรงแบบ bucket seat มากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็คือโอบกระชับตัวมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก่อนไหม อ่าตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับ Memory Seat สามตำแหน่งนะครับแล้วก็มีอุ่นด้วยนะอุ่นอุ่นเบาะอุ่นด้วยเออ อ่าแล้วก็นี่ครับชุดลำโพง Surround Burmester นะครับที่มีลำโพงสูงสุดนะครับลำโพงคุณภาพสูง สิบห้า ตัวนะครับพร้อมระบบ Dolby ระบบ ดี ที เอส นะครับ Dolby อะไรอะ Atmos อะไรต่อ Dolby Atmos นั่นเองก็คือเป็นระบบ Surround นั่นเองนะครับ พร้อม Subwoofer ด้วยคือ ผมว่าชุดลำโพง Burmester เนี่ยแบบหลายแสนนะ บอกเลย อืมคือเป็นเป็นเครื่องเสียงคุณภาพสูงจริง ภายในนะครับจะออกแบบก็คือเป็นพวงมาลัยใหม่นะครับนะครับ เป็นดีไซน์ใหม่ สามก้านท้ายตัดนะครับ แล้วก็ผมชอบตรงบริเวณคอนโซลนะ จะเป็นลักษณะตกแต่งแบบคาร์บอน Kevlar นะ สวยๆเลยนะครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนี่ นี่คันนี้เป็น โฟร์ Matic นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีลักษณะนะครับ บอกพวกมุมเงย มุมเสย มุมไต่นะครับ มุมเอียงต่างๆ ในการขับออฟโรดนะครับ พร้อมตัวแผนที่ด้วยนะครับ เอ้ย ไม่ใช่แผนที่เด็กเข็มทิศนะครับ ตัวเข็มทิศด้วย เพราะฉะนั้นผมว่าเจ๋งอะคันนี้มาแบบออปชั่นเต็มๆเลยนะครับ ระบบอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับ Distronic รักษาระยะห่างอัตโนมัตินะครับ ระบบ Lane Keeping นะครับ ช่วยรักษารถให้อยู่ในช่องเลนนะครับ ระบบ Active Brake Assist นะครับ เป็นระบบมาตรฐานความปลอดภัยของ Mercedes-Benz ทุกรุ่นอยู่แล้ว อันนี้สวยมาก นี่ หน้าจอมีเปลี่ยนให้เลือกหลายแบบดูดิ คุณ ดูอ่าอันนี้ก็จะเป็นโหมดปกตินะครับ อันนี้ผมชอบนะ หน้าจอของ Mercedes-Benz ตั้งแต่รุ่นก่อนๆแล้ว มันเปลี่ยนได้หลายแบบอะครับ เรียบง่าย สปอร์ตอะไรเนี่ย มันทำให้คุณเหมือนเปลี่ยนรถขับทุกวันอะโคตรเท่อะเออ หน้าจอกลางนะครับ จะเป็นหน้าจอ เอ็ม บี ยู เอส เจ็ด นะครับ ขนาด สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วโหขนาดเท่าแบบ iPad Pro เลยเนาะ ตรงนี้ก็มีระบบนำทางนะครับ ระบบ Navigator ในตัวนะครับ รวมถึงรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แบบไร้สายด้วย แล้วก็มี Wireless Charging นะครับ สามารถชาร์จไร้สายได้พร้อม ยู เอส บี ซี นะครับ เป็นพอร์ตชาร์จอีก สอง พอร์ต รายละเอียดตรงหน้าจอเนี่ยเดี๋ยวผมทำเป็นคลิปแยกแล้วกันเนาะว่าแบบมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ มาพร้อมกับตัวระบบ Mercedes Me Connect นะครับ ที่สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์สื่อสารนะครับ เอ้ย เชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Mercedes Me กับตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปิดแอร์ล่วงหน้าได้นะครับ เนื่องจากเป็นรถ Plug-in Hybrid นั่นเอง อยากพาไปดูรายละเอียดเยอะๆกว่านี้นะ แต่ผมว่าแยกคลิปดีกว่า คลิปนี้เริ่มยาวแล้ว เดี๋ยวยังไงจะ insert ภาพสวยๆเข้าไปให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับ ไปสรุปท้ายคลิปอีกนิดนึงดีกว่าว่าราคาคันนี้เท่าไหร่ และเรื่องสำคัญเรื่องสุดท้ายนะครับที่เราจำเป็นจะต้องบอกในวันนี้เลยนะครับ นั่นก็คือราคาจัดจำหน่ายนั่นเอง ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงจะทราบแล้วล่ะครับว่ารถยนต์คันนี้ราคาเท่าไหร่จะจะมาย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสำหรับราคาจัดจำหน่ายนะครับของ Mercedes-Benz GLC สามห้าศูนย์ e โฟร์ Matic AMG Dynamic คันนี้จะอยู่ที่
สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทครับผม
ผิดครับ ต้องใช้คำว่าราคาจัดจำหน่ายเพียงไหนเพียง เพียง สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ทำไมผมถึงใช้คำว่าเพียงครับคุณปรัชญา
ราคามันถูกมั้งครับพี่
คือออปชั่นขนาดนี้นะ วิ่งไฟฟ้าได้ขนาดนี้นะ แล้วก็ จัดเต็มอ่ะผมว่าสี่ล้านหนึ่งแพงไหมไม่แพง
ไม่แพงครับ คุ้มค่า คุ้มราคา
ก็แพงอะเนาะเบนซ์ไม่มีถูกผมว่าก็แพงนะแต่ว่าคุ้มเออ
คุ้มค่า
อย่างที่ปรัชญาบอกนะครับ คุ้มครับใช้คำว่าคุ้มราคาและกันกับเงิน สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแคมเปญตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เราจัดให้เต็ม
โทรมาครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ หก สอง ห้า สาม หก ย้ำเบอร์อีกครั้งนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ หก สอง ห้า สาม หก นะครับ ติดต่อแป๊บจากเบนซ์ตลิ่งชันได้เลยนะครับ รีบหน่อยครับ เดี๋ยวจะเหมือน C Class เนาะ New C Class เนี่ยลูกค้าจองแล้วก็แบบ โอ้โห รอเป็นปี
นานเกิน
นานไปนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัดสินใจอยู่ไง ว่าแบบเฮ้ยจะดีหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้น The New GLC ตอนนี้มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะจองตั้งแต่
ยังไม่เปิดตัว
ต้นปีอืมจองตั้งแต่ต้นปี อันนี้พูดจริงครับ ตั้งแต่มอเตอร์โชว์ลูกค้าจองเข้ามา พอเปิดตัวแล้วเป็นไง ถอนจอง
ยอดถล่มทลาย
<laughs> พอเปิดตัวแล้วก็เนี่ยครับ จริง ๆ คันนี้ก็มีลูกค้าจองนะ เพิ่งจองใช่ไหมเพชรเพิ่งจองไปอ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้แบบรถไม่มีว่างนะครับรถลงมา สี่ห้า คันเนี่ยติดลูกค้าจองหมดแล้ว
คันนี้มีเจ้าของไหมครับเนี่ย
มีครับ
อ๋อ มีเจ้าของแล้วเขาไม่ว่าเรา
มีเจ้าของ <laughs> เอาเป็นว่าท่านใดสนใจเป็นเจ้าของรถยนต์ Mercedes-Benz ทุกรุ่นแล้วกันนะครับ สามารถติดต่อพวกเรา นะครับ ทีมงานฝ่ายขายจากเบนซ์ตลิ่งชันได้เลยนะครับ ฝากเบอร์ไหมไหนๆมาขนาดนี้แล้ว
ต้องหาพี่แป๊บเลยครับ แล้วว่าขอสายปัด
ขึ้นเบอร์เบอร์ยังขึ้นอยู่นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ หก สอง ห้า สาม หก แล้วก็ฝากส่งท้ายคลิปนี้นะครับ หากถูกใจฝากกด subscribe ติดตาม แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ จาก Channel Mercedes-Benz by PAPZIZA นะครับ แล้วก็ฝาก Channel ของน้องด้วยนะครับ
ครับผม Everything Mercedes ครับผม
นะครับ เป็น Channel สีเหลืองนะครับ ที่ไม่ค่อยได้เห็นโพสต์คลิปมานานแล้วนะครับ แล้วก็ยังมี Channel ของตากล้องเราด้วยนะครับ ชื่อ
เบนซ์ตลิ่งชัน by เซลเพชร
เบนซ์ตลิ่งชัน by เซลเพชรนะครับ ตรงนี้ผมขึ้นให้หมดแล้วนะครับ แต่ยังไงก็ถ้าซื้อนะครับ โทรมาหาผมก่อนนะครับ เพราะว่าผมเจอลูกค้าหลายท่านแล้วแบบว่าเดินขึ้นมา เอ้านี่เคยดูนี่ เฮ้ยนี่คุณแป๊บนี่ เฮ้ยคุณแป๊บนี่นะ แต่ซื้อกับเซลล์ท่านอื่นบางทีก็เสียใจนะ เออเอาเป็นว่าก่อนเข้ามาก็โทรติดต่อเลยครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ หก สอง ห้า สาม หก ไกลไปเพชร อ๋อ เพชรยืนเฉยๆนะครับ ผมเดินเข้าไปหาเองสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่อดทนรับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ